กลับเข้าไปอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ คือช่วงของ Bus and Truck Buyer Guide นั่นเองนะครับสำหรับในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปทำความรู้จักเกี่ยวเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ
อ่าค่ะ
แล้วก็อะไหล่หรือว่าอะไรความรู้ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับวงการขนส่ง หรือว่าเกี่ยวกับรถบรรทุกของท่านนั่นเอง
ใช่แล้ว
นะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับน้องแพรเคยนั่งรถทัวร์ที่แบบว่าเป็น วี ไอ พี ไหมครับ
หุย วี ไอ พี ยังยังไม่เคยเลย
ครับผม ก็ต้องเรียนนิดนึงว่าสำหรับเบาะนั่งพวกเบาะนั่งต่างๆเนี่ยไอ้เรื่องของความสะดวกสบายเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ความสะดวกสบายต่างๆนะครับผมมาจากเบาะนั่ง
จริงเหรอคือแบบไปนี่แบบว่านอนแบบว่าอย่างนี้เลย
ครับผม อ่าอย่างเช่นแบบว่าเบาะ วี ไอ พี ที่เขามีเรื่องของอ่าถุงถุงลมที่เอาไว้นวดหลัง
อ๋ออ๋อ
นะครับความสะดวกสบาย
มีที่วางเท้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ความสะดวกสบายต่างๆ อย่างเช่นจอตรงหลังพนักพิงคนด้านหน้าเราสามารถที่จะมอง
อ๋อคือมีจอส่วนตัวเลย
ครับผมมีจอส่วนตัวแล้วก็สามารถที่จะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้ด้วย
อือหือมาครบ
ครบครันเลยนะครับผมก็ต้องบอกนิดนึงว่าผู้ผลิตรายนี้เป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะครับในวงการรถโดยสารบ้านเรา
ค่ะ
นะฮะอย่างดำรงศิลป์
อ่ากับ โอ้โหเรียกได้ว่ามีชื่อเสียงนะในวงการในเรื่องของการผลิตแบบนี้อืม
ครับผม อืมแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถของเขาเนี่ยมีหลายแบบหลายรุ่นอย่างเช่นรถเมล์รถเมล์นี่ครับที่เป็นเบาะไฟเบอร์
ค่ะ อ๋อ
อ่าบนรถเมล์พวกรถรถยูโรหรือว่าพวกรถอ่า
อ่าสบายสบายที่นั่งสบายสบาย
ใช่สบายสบายนิดนึง อ่าอันนั้นพลาสติกอะไรพวกนี้ก็จะเป็นของทางดำรงศิลป์เขา
อ๋อ
ครับผม
ถ้าอย่างนี้เรียกได้ว่า ก็น่าจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสากลระบบสากลของไทยเลยทีเดียว
อืม ครับผมแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับอย่างของเขาก็มีทำพวกเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับทาง Hyundai ด้วยนะครับ
โอ้โหมาเต็มค่ะ
ครับผมพวก Hyundai เอช วัน อะไรพวกนี้นะฮะ
เรียกว่าประวัติดีเยี่ยมมากเลยทีเดียว
ครับผม ว่ามานานแล้วครับบริษัทนี้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็มีการขยายโรงงานเพิ่มมากขึ้นนะครับผมเรื่องการผลิตอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าตืลาดของเขาก็เริ่มกว้างมาก
ค่ะ อ ม อ๋อแสดงพูดถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าจะพาไปชมโรงงานหรือเปล่า
เปล่าครับพาไปคุย
อ้าว พาไปคุยถึงโรงงานใหม่
ครับผมถึงโรงงานเลยเออ
อ่า
นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมนะครับไปคุยกับคุณเกียรติศักดิ์ภูอัครนันท์
ค่ะ
นะครับผมนี่ให้รายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการเรื่องทั่วไปในเรื่องของการดูแลอะไรพวกนี้มากมายหลายกอง
อือหืออยากไปฟังไปชมกันแล้วล่ะ
ครับผม ครับผมเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยครับผมเชิญเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับในช่วงของ Bus and Truck Buyer Guide วันนี้นะฮะผมพาคุณคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะฮะมาอยู่ที่โรงงานที่เขาผลิตเกี่ยวกับพวกเบาะรถโดยสารเบาะรถ บัสต่างๆนะฮะที่มีคุณภาพ อันดับต้นๆของในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับก็คือบริษัทดำรงศิลป์พาร์ทซีทเซ็นเตอร์จำกัดนั่นเองนะครับและตอนนี้ผมก็มาอยู่กับผู้ที่จะให้เรื่องของความรู้รายละเอียดต่างๆแล้วก็ความเป็นมาของบริษัทดำรงศิลป์นะฮะก็คือคุณกิติศักดิ์ภูอัครนันท์กรรมการผู้จัดการบริษัทนะครับผมสวัสดีครับ โอ้โห ต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยใครไม่รู้จักเบาะดำรงศิลป์คงเป็นไม่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าในรถทัวร์ต่างๆเนี่ยคนเขาก็เลือกใช้กันเยอะมากมายแพร่หลายเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าความเป็นมาของดำรงศิลป์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับ ครับ ก็เอ่อคำว่าดำรงศิลป์นะฮะ
ครับผม
เริ่มจากคุณพ่อนะฮะเอ่อ
อืม
ถ้านับถึงตอนนี้เนี่ย สามสิบกว่าปี
โอ้โห
นะฮะสามสิบกว่าปีจากวันนั้นเนี่ยเอ่อก็คือเริ่มจากหน้าร้านตึกแถว เอ่อรับซ่อมตั้งแต่เอ่อซ่อมเบาะเก่ารถปิกอัพรถเก๋งซ่อมโซฟาก็คือเหมือนหน้าร้านทั่วๆไป
อืม
นะฮะเอ่อด้วยด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยเอ่อเขา เป็นเด็กฝึกงานมาก่อน
ครับผม
จนมาเป็นหัวหน้าช่าง แล้วก็ขยับขยายมาเริ่มเปิดกิจการเอง
อื
นะครับเพราะฉะนั้นประสบการณ์ของเขาเนี่ยเยอะมาก
ม อืมก็คือว่าเริ่มจากตึกแถวใช่ไหมฮะ
นะฮะเยอะมากฮะ ครับ
ก็คือคุณผู้ชมอาจจะนึกภาพออกใช่ไหมครับที่เป็นตึกแถวแล้วเขาก็
ใช่ก็คือเหมือนตึกแถวก็เนี่ยใช่ฮะใช่
รับทำเบาะ รับทำเบาะรับทำอะไรกันที่แบบปาดโฟมกันตรงอย่างนั้นอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ ครับใช่ฮะใช่ใช่
โอ้อันนี้คือว่าหลังจากเมื่อสามสิบกว่าปีสามสิบปีที่แล้วใช่ไหมฮะโอ้โห
ครับ ครับ
เอาเลยครับต่อเลยฮะ
ฮะก็เอ่อ ตั้งแต่เริ่มทำตรงนั้นเนี่ยก็ขยับขยายมาเรื่อยนะฮะเอ่อเริ่มมาเป็นเข็มเป็น เอ่อผลิตเบาะสำหรับรถแวนรถปิกอัพแวนนะที่ต่อช่วงแวนกันเนี่ย
อืม
ก็ส่งให้บริษัทเจ้าใหญ่ๆหลายเจ้าเอ่อใหญ่ๆก็อาจจะมีพวกไทยรุ่งอะไรพวกนี้นะฮะที่รู้ที่ทุกคนรู้จักกันนะฮะ
อืมฮะ
แล้วก็ เอ่อขยับขยายมีลูกค้าต่างประเทศเข้ามาส่งพวก พาร์ทอะไรสำหรับเบาะให้เขา เอ่อเริ่มทำงานเกี่ยวกับรถทัวร์เบาะรถทัวร์ส่งต่างประเทศแล้วก็เอ่อเริ่มรู้จักกลุ่มลูกค้ามากขึ้นลูกค้าเอ่อที่ต้องการเบาะรถทัวร์ในประเทศก็เริ่มเข้ามา ฮะเราก็เลยทำทั้งหมดเลยคือ รถปิกอัพด้วยเอ่อส่งเบาะต่างประเทศด้วยแล้วก็รถทัวร์ในประเทศด้วย
อื ม ก็คือว่าทางเราเนี่ยดำรงศิลป์ก็เป็น
ฮะ
โอ อี เอ็ม ให้ใช่ไหมฮะ
เอ่อณตัวของรถทัวร์เนี่ยในเมืองไทยยัง ยังไม่มี โอ อี เอ็ม นะฮะแต่ละอู่ต่อกันเอง
ฮะ
ฮะถ้า โอ อี เอ็ม ณตอนนี้เนี่ยที่เราส่งก็มี Hyundai
อืม Hyundai เอชวันนะฮะโอ้โห
ฮะรถตู้ Hyundai เอช วัน ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยฮะ เอ่อส่งทั้งเบาะแล้วก็ทำเรื่องคอนโซลด้วย
อืม
ฮะ
อ๋อก็เรื่องของงานงานอ่าเขาเรียกงานฉีดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับเอ่อตั้งแต่
งานฉีดแล้วก็เบาะใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ part ทั้งหมดเลย part โครงสร้างเหล็กเอ่อฉีดฟองน้ำขึ้นรูปหุ้มประกอบฮะแล้วทั้งหมดเลยที่ที่ของรถฮุนไดนะฮะเป็นของเรา
อืม อืม โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับในช่วงของ Bus and Truck Buyer Guide วันนี้ก็ต้องบอกว่าเต็มอิ่มเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทดำรงศิลป์พาร์ทซีทเซ็นเตอร์จำกัดนะฮะ ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณเกียรติศักดิ์ภูอัครนันท์กรรมการผู้จัดการบริษัทด้วยครับขอบคุณครับ แหมก็ต้องบอกว่าเบาะของเขานี่มีมากมายหลายรุ่นให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้ด้วยนะครับผม
อืม ค่ะ
ก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถจะติดต่อไปได้ทางนะฮะดำรงศิลป์พาร์ทซีทเซ็นเตอร์จำกัดนะครับผมแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นอันนี้คือว่าเป็นตอนแรก
อ
ที่มีการพูดืคุยกับคุณเกียรติศักดิ์ภูอัครนันท์นะครับผมสำหรับในในตอนต่อไปเนี่ยต้องรอชมสัปดาห์หน้าผมพาคุณผู้ชมไปชมการผลิตของดำรงศิลป์แน่นอนครับผม
ม ค่ะ อืมแต่ว่าที่เห็นนี่ก็เบาะนี่นั่งสบายเนาะน่าจะเอามาแทนเก้าอี้ที่เรานั่งบ้างอะไรบ้าง
อืม <laughs> ก็เห็นบอกยังไม่หมดเพียงเท่านั้นน้องแพรวันนี้เตรียมอะไรมาครับผม
แน่นอนอ่ะแพรก็ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบว่าจะมาแบบว่าโชว์หรืออะไรอย่างงี้ก็แต่แบบมีเหมือนกันไง
อ๋อก็คือแบบว่าเห็น จัดฉากใหม่อะไรใหม่นี่
อ๋อแน่นอนเห็นแบบดูเห็นไหมอลังการขนาดนี้จะไม่มีได้ยังไง
นี่คือว่าจะจะให้อ่ามีแขกรับเชิญมาแน่นอนใช่ไหมครับผม
แน่นอนที่สุดเลยเป็นแขกรับเชิญแบบว่ากิตติมศักดิ์
แล้วคือว่าผมผมต้องออกไปก่อนใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้แพรขอเป็นพิธีกรเดี่ยวเพราะว่าแบบคือโต๊ะเก้าอี้มีสองตัวคุณผู้ชมคะแล้วแบบคือด้วยยังไงมันตัดสินที่ความสวยไงพี่หมอคือวันนี้พี่หมอต้องออกไปก่อนแล้วล่ะเพราะว่า
โอ้โหโอเคครับ อ่าฮะได้ครับผม
แน่นอนที่สุดเพราะว่าในเรื่องของในวันนี้แพรจะขอเป็นพิธีกรเดี่ยวบ้างอะไรบ้างงี้
โอเคครับผม
ค่ะแล้ววันนี้นะคะแพรก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของยางรถทั้งรถบรรทุกรถบัสนะคะทุกขนาดเลยแล้วที่สำคัญค่ะการันตีเรื่องของคุณภาพด้วยกับทางบริษัท
ครับผม อืม อ๋อฮะ
ที เอช ดี Auto Parts จำกัดนะคะแล้วแพรก็ได้ไปพูดคุยค่ะกับคุณวราริศนะคะเจียนยืนยงพงศ์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท ที เอช ดี Auto Parts จำกัดนั่นเองค่ะและในส่วนของ Bus and Truck Buyer Guide สัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมอาจจะแปลกใจเอ๊ะทำไมเรายังอยู่ในห้องสตูดิโอกันนะคะไม่ต้องสงสัยค่ะเพราะว่าวันนี้แพรก็จะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ Bus and Truck Buyer Guide ที่ในสตูดิโอนี้ละค่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้อาจจะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าเมื่อกี้คุณผู้ชมได้เห็นยางรถยนต์ใช่ไหมคะทั้งใหญ่ทั้งเล็กเลยทีเดียววันนี้แหละค่ะแพรก็จะพามาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของยางค่ะจากทางบริษัท ที เอช ดี นะคะ ออโต้พาร์ท จำกัดนั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะแพรก็มาอยู่กับคุณวราริศเจียนยืนยงพงศ์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท ที เอช ดี ออโต้พาร์ท จำกัดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะยังไงเดี๋ยวแพรขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณแม็กก็แล้วกันนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะคุณแม็กคะสำหรับบริษัท เอ่อ ที เอช ดี Auto Parts นี่เอ่อจำหน่ายเกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ
ครับ บริษัท ที เอช ดี Auto Parts เนี่ยนะครับ จะเป็นบริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทยางรถบรรทุก
อ
ยางรถืเพื่อการพาณิชย์ต่างๆนะครับ
ม
เช่นยางโฟล์คลิฟต์
ค่ะ
ยางรถตัก ยางรถไถประมาณนี้นะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นี่ในส่วนของในทางบริษัทเองนี่ได้นำเข้ามากี่กี่กี่ประเภทแล้วคะกี่กี่บริษัทแล้วคะ
ครับ เอ่อ ทางบริษัทเราเนี่ยได้จด เอ่อ เป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ในยางรถบรรทุกเนี่ยเป็นยี่ห้อซุปเปอร์ฮอค
ค่ะ
ครับ แล้วก็มียี่ห้อพลัมเวล
อืม
นะครับ แล้วก็จะมียางรถโฟล์คลิฟต์
ค่ะ
ครับ ที่ได้จดทะเบียนเป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการกับแบรนด์ยี่ห้อ X-Mile
ค่ะ
ฮะ
แล้วแอบถามนิดนึงว่ามีทั้งเล็กทั้งใหญ่ขนาดนี้ค่ะขนาดเล็กที่สุดนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
เล็ก เล็กที่สุดเนี่ยจริงๆมันเป็นยางเพื่อ ยางสำหรับรถโฟล์คลิฟต์ขนาดเล็ก
ค่ะ
ก็ขนาดประมาณสักเนี่ยประมาณประมาณหน้าแข้งของเราเนี่ยครับ
อืม และถ้าใหญ่ที่สุดล่ะคะคุณแม็กคะ
ครับส่วนไซส์ใหญ่สุดตอนนี้ที่นำเข้ามาจัดจำหน่ายเนี่ย
ค่ะ
สูงประมาณสองเมตร ก็คือถ้าเรายืนยืนก็คือเข้าตัวคนเราเลยนะครับ
สองเมตรเลยทีเดียว โอ้โห นี่แล้วแล้วอีกสองเมตรนี่คือใช้สำหรับรถประเภทไหนคะคุณแม็ก
เป็นรถที่ใช้สำหรับพวกงานก่อสร้าง
อ๋อ
สร้างอาคารสร้างอะไรขนาดสูงนะครับ
ก็เรียกได้ว่าทั้งเล็กทั้งใหญ่นี่ก็ทาง
ฮะ ครับก็
ที เอชดี มีหมดเลย
ครับครับจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยจะตอบรับว่าเป็นใช้กับยางที่เพื่อใช้สำหรับงานแบบรถบรรทุกหนักๆหรือว่า
ค่ะ อืม
งานที่ต้องใช้กับการเอ่อเคลื่อนย้ายสินค้าที่มีขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ และสำหรับในเรื่องของจุดเด่นของผลิตภัณฑ์หรือว่าของยางทาง ที เอช ดี นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อสินค้าที่เรานำเข้ามาจัดจำหน่ายเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานสากลนะครับแล้วก็มีการทดสอบการใช้จริงในประเทศไทยที่ว่ามันสามารถรับน้ำหนักได้จริงรับสภาพงานถนนของเราประเทศไทยได้จริงๆนะครับฮะภายใต้ที่คอนเซปต์ที่บอกว่ายางดีโดนใจใช้แล้วรวย
อืม
แปลว่า สินค้าที่เรานำมาจำหน่ายเนี่ยราคาไม่สูงแน่นอน
ค่ะ
ฮะ
และสำหรับการจัดส่งอะไรอย่างนี้นี่มีบริการจัดส่งบ้างไหมคะ
คือทางเราเนี่ยจะเป็นบริษัทเพื่อจัดจำหน่ายดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
สินค้าทุกชิ้นที่นำที่ที่จะมาจำหน่ายเนี่ยก็จะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ไม่เน้นจำนวนว่าจะต้องมีสองเส้นต้องสั่งกี่เส้นก็ได้
อ๋อ ถ้าอย่างนี้แพรสั่งเส้นเดียวก็สามารถที่จะไปส่งได้เหมือนกันยินดีที่ไปส่งเลยทีเดียว
ครับส่งทั่วไทยเลยครับยินดีครับ
อ๋อแล้วถ้าสมมติว่าแพรอยู่ไกลอย่างนี้โทรยกโทรศัพท์ขึ้นมา
ครับ
เอ๊ะ อยากจะสั่งยางอย่างนี้ สามารถที่จะมีช่องทางการชำระเงินยังไงบ้างคะ
ครับทางทางเราเนี่ยก็จะมีช่องทางอยู่สามช่องทางหลักๆนะฮะมันจะก็คือการโอนชำระผ่านธนาคารนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทางเราก็ตอบรับนวัตกรรมสมัยใหม่
ค่ะ ค่ะ
จะมีวิธีการผ่อนชำระทางบัตรเครดิต
อืม
เข้ามาเพิ่มด้วยฮะและล่าสุดเลยเนี่ยก็มีการเปิดระบบ Payment Gateway ของกสิกรนะครับที่สามารถโอนเงินผ่านทางเว็บไซต์ได้ด้วยครับ
ค่ะ แล้วในการการันตีคุณภาพของสินค้านี่ทาง ที เอช ดี เนี่ยมีการการันตีคุณภาพได้ยังไงคะ
คือสินค้าที่เราเอามาจัดจำหน่ายนะครับสินค้าทุกเส้นทุกชิ้นเนี่ยจะผ่านการเอ็กซเรย์
ค่ะ อื
เอ่อเพื่อ
ม
พิสูจน์โครงสร้างภายในของโครงยางว่าได้มาตรฐานหรือไม่ก่อนที่จะส่งมาถึงประเทศไทยหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อสินค้าเข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ยยางแต่ละล็อตแต่ละล็อตเนี่ยจะมีการทำสุ่มตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ
โดยการทดสอบแบบทำลายโดยการที่เราเนี่ยนำเข้าไปในห้องแลบ
ค่ะ
เพื่อทดสอบการความสามารถในการแบกรับน้ำหนักเกิน
อืม
ว่าความสามารถในการรับรับน้ำหนักเนี่ยสามารถเกินกว่ามาตรฐานได้เท่าไหร่และทดสอบไปเรื่อยๆจนกระทั่งยางมันระเบิดฮะดังนั้นแปลว่าทุกทุกล็อตที่เข้ามาเนี่ยก็มั่นใจได้ว่ามันความความสามารถในการรับน้ำหนักเนี่ยสูงกว่าที่สินค้าเราแบกจริงๆอยู่หลายเท่าเลย
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อย่างนี้ก็เรียกได้ว่ามีการรับประกันคุณภาพสินค้าด้วย แล้วในส่วนของการรับประกันในตัวสินค้าเองนี่ทาง ที เอช ดี มีการรับประกันสินค้าไหมคะ
ครับนอกนอกจากที่เราทำพวกนี้แล้วเนี่ยเราก็สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าด้วยว่า
ค่ะ
เอ่อการรับประกันก็คือเราเรารับประกันยินดีรับประกันสินค้าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเอ่อการผลิตทุกทุกกรณี
ค่ะ โหก็เรียกได้ว่าเรื่องของทั้งคุณภาพแล้วก็ราคานี่ทาง ที เอช ดี นี่เรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียวแต่ว่าสำหรับทาง ที เอช ดี ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะเพราะว่าแพรได้ข่าวมาว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆมาพิเศษสำหรับคุณผู้ชมเลยใช่ไหมคะพี่แม่คะ
ใช่ครับ
มีตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ทางเราเนี่ยจะมีการจัดโปรแกรมชิงโชคนะครับไปเที่ยวทัวร์เกาหลีนะครับ
ค่ะ
ในช่วงปลายเดือนปลายเดือนกันเอ่อกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
โห เออ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีเลยกันอากาศหิมะกำลังตกเลยอย่างนี้น่าไปมากเลยแล้วทำยังไงคะแพรถึงจะได้ไปกับเขาบ้างเนี่ย
ใช่ครับ เอ่อตอนเนี้ยทางเราก็มีเป็นการส่งเสริมที่จะบอกว่าเอ่ออุปกรณ์การชำระเงินของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นหลากหลายช่องทางก็เลยจัดโปรแกรมที่เรียกว่าโอนการ์ดเว็บ
ค่ะ อืม โอนการ์ดเว็บเหรอคะ
ครับโอนเนี่ยจะหมายถึงว่าเอ่อลูกค้าที่ชำระเงินด้วยการโอนเงิน
ค่ะ อืม
นะครับ เอ่อจะให้ลูกค้าเนี่ยเอ่อแฟกซ์ไปอินสลิป
ค่ะ ค่ะ
นะว่าชำระเงินกับบริษัทเรียบร้อยแล้วจากนั้นเนี่ยเอ่อทางบริษัทก็จะส่งคูปอง
อืมค่ะ
ว่าเป็นเป็นการยืนยันว่าได้รับเงินจากลูกค้าแล้วก็ส่งคูปองชิงโชคไปให้นะครับ
อ๋อค่ะก็เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกถึงบ้านลูกค้าเลยทีเดียวถึงบริษัทเลยแล้วก็
ฮะ ครับใช่ครับ
ทีนี้ก็คือส่งไปอินกลับมาอย่างนี้ถูกไหมคะในเรื่องของการโอน
ใช่ครับ
ค่ะ
ทางทางลูกค้าเนี่ยเมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอ่อให้เอ่อแฟกซ์ไปอิน
ค่ะกลับมาทางเรา
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วในส่วนของการ์ดล่ะคะ
ครับการ์ดเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์รูดการ์ดก็คือหมายถึงที่เราเจอในในห้างทั่วๆไปนะฮะ
ค่ะ อ๋อก็คือว่ารูดบัตรเครดิตนั่นเองค่ะ
รูดบัตรเครดิตรูดปื้นรูดปื้นนะครับฮะทางบริษัทเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ในการรูดการ์ดก็ถ้าลูกค้าจะส่งไปให้เนี่ยทางพนักงานจัดส่งเนี่ยจะมีเครื่องรูดการ์ดติดตัวอยู่ทุกคนถ้าลูกค้ามีบัตรเครดิตก็สามารถ
ค่ะ อืม ก็สามารถรูดได้เลย
ครับชำระได้เลยครับ
แล้วก็จะได้เป็นเอ่อลุ้นตั๋วชิงโชคแบบนี้แล้วในส่วนของอันสุดท้ายค่ะคุณแม่คะเว็บค่ะ
ครับฮะ เว็บเนี่ยนะครับเออทางเราเนี่ยก็ยังมีอุปกรณ์การชำระเงินอันล่าสุดเนี่ยฮะ
อ๋ออันนี้คือมาใหม่เลยทีเดียวค่ะ
มาใหม่เลยครับก็ลูกค้าสามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นทางเว็บไซต์
ค่ะ อ๋อ
ก็คือลูกค้าสามารถเปิดหน้าเว็บไซต์ของเรา
ก็เรียกได้ว่าสะดวกมากขึ้นจากการที่เราจะต้องอาจจะต้องแบบว่าไปถึงร้านแล้วก็รูดบัตรเครดิต
ครับ
ตอนนี้สามารถที่จะเพียงแค่คลิกอินเทอร์เน็ตอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะซื้อได้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วถ้าสมมุติว่าแพรสนใจละอ่ะอาจจะอยากอยากไปขึ้นมานี้มีสถานที่แนะนำไหมคะว่าในทริปนี้นี่จะไปที่เที่ยวที่ไหนกันบ้าง
ครับก็ที่ที่หลักๆนะฮะที่คิดว่าจะไปเนี่ยในในในธีมรอบเนี้ยก็คงจะเป็นเอ่อไปตั้งแต่เมืองโซลนะครับแล้วก็วิ่งลงมาถึงปูซานก็คือประมาณเหมือนมองว่าเหนือจดใต้เลย
ค่ะ อืม อืม
ฮะแล้วก็ที่ที่แน่ๆก็คือจะมีไปสกีรีสอร์ท
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอ่อ ไปราชวังเกียงบ็อก
อื้อหือเรียกได้ว่าเป็นที่เด็ดๆทั้งนั้นเลยเป็นที่ขึ้นชื่อเลยของเกาหลี
นะครับ ครับที่เด็ดๆเลย ใช่ครับ ครับครับแล้วก็ช้อปปิ้งจุใจแน่นอนครับ
อืม อื้อหือแน่นอนเลยทีเดียวนะคะแล้วสำหรับในเรื่องของรายละเอียดล่ะคะสมมุติว่าในเรื่องของเงื่อนไข การเอ่อที่เอ่อการลุ้นโชคเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเอ่อเมื่อเอ่อทำยังไงถึงจะได้เอ่อบัตรชิงโชคใบนี้ขึ้นมา
ครับ ทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทที่ที่ลูกค้าชำระนะครับ
ค่ะ
ก็มีค่าเท่ากับคูปองหนึ่งใบ
อ
นะครับแล้วก็เมื่อเมื่อลูกค้าชำระเงินเรียบร้อยแล้วทางเราก็จะส่งจัดส่งคูปองไปให้ทางไปรษณีย์นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการผ่าน
ืม ค่ะ
การโอนเงินหรือจะเป็นการรูดบัตรเครดิตหรือว่าการชำระเงินทางเว็บไซต์ก็มั่นใจได้ว่าจะได้รับคูปองทุกคนนะครับแล้วดังนั้นเนี่ยลูกค้ากรุณาเก็บคูปองเอาไว้
อืม ค่ะ
นะครับแล้วทางทางบริษัทจะเก็บต้นขั้วเอาไว้ส่วนก็จะแปลว่าสอง
อืม ค่ะ
สองฝ่ายเนี่ยจะมีคูปองกันคนละอัน
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยช่วงประมาณกลางเดือนมกราคม คงจะมีการจับรางวัลก็จับที่นี่เหมือนกันนะครับ
แล้ว อ๋อแล้วการจับรางวัลนี้เป็นกี่รางวัลคะทั้งหมดแล้ว
ครับ ก็หนึ่งกล่องหนึ่งรางวัลนะครับทางเราก็มีสามช่องทาง
อ๋อเมื่อกี้แอบเห็นด้วยว่ามีสามคูปองมีสามสีอย่างนี้ก็คือว่าสำหรับช่องทางหนึ่งก็
ครับใช่ครับ หนึ่งรางวัล
หนึ่งรางวัลก็ทั้งหมดก็มีสามรางวัลเลยทีเดียว
ครับ ครับใช่ครับสามรางวัลรางวัลละสองที่นั่งนะครับ
แล้ว ค่ะ อืมรางวัลละสองที่นั่งด้วยนะคะก็คือว่าไปได้สองคนไปกี่วันคะ
ครับ ครับ ครับประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหกถึงเจ็ดวัน
โอ้ก็เรียกได้ว่านานนานนานที่พอที่จะแบบว่า
ก็พอพอช้อปปิ้งใช่ครับ
อิ่มเอมกับบรรยากาศที่เกาหลีเลยทีเดียว
ครับครับ
ค่ะแล้วสำหรับในส่วนของเอ่อคูปองนี่พอเสร็จแล้วนี่เราก็เอามาเราก็เอ่อเหมือนกับว่ามาจับรางวัลที่นี่
ครับใช่ครับ
แล้วทีนี้นี่ในส่วนของลุ้นโชคผ่านทางช่องทางคือสามช่องทางที่ได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่สนใจเข้ามาร่วมสนุกกันนะคะก็สามารถเข้าร่วมสนุกกันได้ค่ะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะแล้วก็จะมีการจับรางวัลค่ะกันกลางรายการกันเลยทีเดียวนะคะในวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองค่ะแต่วันนี้นะคะแพรก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณวราริศเจียนยืนยงพงษ์มากนะคะสำหรับข้อมูลจากทาง ที เอช ดี นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทาง ที เอช ดี ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชมกับบริษัท ที เอช ดี Auto Parts ค่ะว่าแต่พี่หมออ่ะมาพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าถึงกับไล่กันเลยนะฮะ
อ่ะแน่นอนค่ะในแบบของแบบนี้
แหมถูกใจเลยทีเดียวนะครับได้สัมภาษณ์กันเป็นตัวต่อตัวกับทางคุณวราลิศเขานั่นเองนะครับผม
แน่นอนที่สุดค่ะ ใช่แล้วค่ะ ในเรื่องของยางนี่ก็เรียกได้ว่าเขาการันตีทั้งคุณภาพแล้วก็มีบริการหลังการขายที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
อืม เห็นบอกว่ามีการโปรโมทหรืออะไรด้วย
แน่นอนที่สุดมีการโปรโมทแบบว่าไปเกาหลีอย่างนี้ตามซีรีส์อ่ะแน่นอนที่สุดดูนี่นะคะดูกันก่อนมีสามแบบนะคะกับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเอ่อทัวร์เหมือนกับว่าเขาจัดกิจกรรมให้เอ่อผู้ที่สนใจซื้อยางรถยนต์เนี่ยเข้าร่วมแล้วก็ไปทัวร์เกาหลีนะคะลุ้นเที่ยวเกาหลีนั่นเอง
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โห อืม ครับผม อืม แล้วที่นี่พวกนี้ก็คือว่าเป็นยางรถบรรทุกใช่ไหมฮะยางรถโดยสารแล้วก็นี่เป็นยางตัน
ใช่ รถ ใช
นั่นเองใช่ไหมค่รับผม
ไม่ว่าจะซื้ออะไรนะคะครบทุก หนึ่งหมื่น บาทนี้ก็จะได้รับคูปองหนึ่งใบเพื่อที่จะลุ้นไปเกาหลี
โอ้โห
เรียกว่าดีทีเดียวแล้วก็ซึ่งการลุ้นเที่ยวในครั้งนี้นะคะพี่หมอก็จะไปได้สามช่องทางก็คือหนึ่งในเรื่องของการโอนเงิน
สุดยอดจริงๆครับผม อืม
สองนะคะชำระผ่านบัตรเครดิตแล้วก็สั่งซื้อทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ
ครับผม อืมโอ้โห
แน่นอนที่สุดเลยนะคะ
ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอาจจะทราบสโลแกนอยู่แล้วนะครับยางดีโดนใจใช้แล้วรวยนั่นเอง
แน่นอนที่สุดนะคะแล้วก็จะมีการสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะถึงวันที่
ครับผม
สามสิบเอ็ด ธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะแล้วก็ที่สำคัญพี่หมอจะมีการจับรางวัลกลางรายการกันเลยทีเดียว
ครับผม
ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปีหน้าอ้อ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 เป็นไง
โอ้โห ก็สำหรับผู้ที่สนใจก็รีบเข้ามาร่วมสนุกกันนะครับผมกับทางรายการเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมคุณผู้ชมก็รอลุ้นอยู่ที่บ้านเพราะว่ามีการจับรางวัลที่นี่ด้วย
ใช่ แน่นอนที่สุดค่ะ
ครับผมโอเคครับคุณผู้ชมครับก็ อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการจริงๆแล้วนะฮะก็ฝากไว้นิดนึงนะครับผมกับงาน Bus and Truck สิบสอง นะครับผมครั้งที่เก้า ไบเทคบางนากรุงเทพ
หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายนค่ะ
ก็สำหรับในงานนะครับผมก็ต้องบอกว่ามีเรื่องของการแสดงรถเพื่อการพาณิชย์และรถเพื่อกิจการพิเศษด้วยแล้วก็มีเรื่องของทัวร์เทค
เยอะด้วย
Thailand Tour Tech นะครับผม
ค่ะแต่วันนี้ก่อนไปค่ะพี่หมอค่ะสำหรับคำถามท้ายรายการอ้อนอ้อนอ้อน
นะฮะ ครับผม นะฮะก็ยางดีโดนใจใช้แล้วรวยเป็นสโลแกนของบริษัทอะไร
โอ้โห
อีกครั้งนะครับผมยางดีโดนใจใช้แล้วรวยเป็นสโลแกนของบริษัทอะไรครับส่งมาได้ทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่หกสี่ สองหนึ่งศูนย์สี่ นั่นเองนะครับผม
ค่ะแล้วก็ทางรายการก็จะจัดของสัมมนาคุณไปให้
ครับผม นะฮะก็รีบส่งมาเลยนะครับผมเพราะว่าของสมนาคุณรอคุณผู้ชมอยู่แน่นอนครับผมเดี๋ยวทางรายการจะจัดส่งมาให้ถึงที่บ้านเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าหมดเวลาแล้วนะครับผมพบกับเราสองคนนะครับปลาหมอแล้วก็น้องแพรในรายการ Bus and Truck Club ครับสำหรับคนรักรถใหญ่
ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มทาง at Design Channel พี เอส ไอ ช่อง หกสิบห้า ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับปลาหมอและน้องแพรในรายการ
ค่ะ
Bus and Truck Club สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ